สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาชม ข้าวนาปรังตอนเที่ยงนะครับผมนะ วิวงามๆกันเลยครับข้าวกำลังโตเลยครับผมนะ บรรยากาศร้อนๆกันเลยครับผมพาเพื่อนมาชมเนาะ ครับ ข้าวกำลังงามนะครับ บรรยากาศร้อนๆกันเลยทีเดียว ก็สูบน้ำใส่เนาะ ข้าวงามมากเลยครับผมเนาะ บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับผม พาเพื่อนๆมาชมครับ นาข้าวงามๆเลยครับผมนะ พาเพื่อนๆมาชมเนาะนะครับผมนะ ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับผมนะ เขียวไปหมดนะครับช่วงนี้ น้ำดีนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ น้ำจะน้อยนิดนึงครับฝั่งนี้นะครับผมเนาะ เดี๋ยวก็จะสูบมาใส่เนาะ ตอนนี้ก็ เพิ่งจะเริ่มลงนะครับผมนะ นะครับ สองช่องเนาะข้าวกำลังขึ้นนะครับผมนะ ด้านในนู้นเขียวกันเลยทีเดียวนะครับผมนะ มองริบๆนู้นเป็นโรงงานนะครับผมนะ บรรยากาศตอนเที่ยงนะครับร้อนๆกันเลยครับ มาถ่ายเพื่อนชมเนาะ บรรยากาศท้องนายามเที่ยงครับ เงียบเหงานะครับผมนะ นาข้าวเขียวมากนะครับผมนะ ปีหน้า ปีนี้น่าจะ ได้ผลผลิตดีเนาะนะครับข้าวนาปรังที่ผ่านมานี่ก็จะได้เลยนะครับผมนะครับแต่ละนานะครับ ได้ข้าวดีเลยครับปีนี้ ปีที่ผ่านมาเนาะ เวลาเที่ยงวันหยุดนะครับ จะเงียบสงบมากเลยนะครับผมนะ คลิปนี้ก็จบพอดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านในเข้ามารับชมครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะนะครับผม จะได้ผลิตคลิปดีๆมาให้เพื่อนชมครับผม สวัสดีครับ